สวัสดีครับผมภูผา BS มวยไทยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
BS มวยไทยครับ
ก็อยู่ที่
สุขุมวิท36
ในกรุงเทพนี่แหละมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
เหล็กกล้า
เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายเยอะกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ครับผม 17ครับ
สูงเท่าไหร่
172
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ130 กว่า
ถ้าเป็นกิโล
ประมาณ62
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับโตโต้นะไม่เคยต่อยกันแน่นอนครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ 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 ยังเลยครับ
ไม่ได้ดูเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขาวางเกมวางแผนไงดี
ไปเดินเล่น ฝีมือจับวงในดูก่อน
ก็ ตามสไตล์เราเลยมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยขโมยทีเนาะล่าสุดต่อยไหนมา
ครับผม ครับผม รูปป่า
วันนั้นต่อยกับ จำได้ปะเป็นไงบ้าง
เกี่ยวหุย
ชนะหรือแพ้
ก็ แพ้คะแนน
ออกแพ้คะแนนไปเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
120ครับ
120วันนี้ต่อย123เนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี่เกินเท่าไหร่
ครับ เกิน 0.4 ครับ
0.4นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้เป็นไง
ครับ อ๋อเต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
ครับ
เอาชนะนะ
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
60-70ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากถึงพี่น้องชาวบุรีรัมย์อำเภอคูเมืองด้วยนะครับฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับภูผา BS มวยไทยนะครับ
วันนี้โชคดีนะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ไป